สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง TP Coder นะครับสำหรับในวิดีโอนี้นะครับผมเราก็จะมา พูดถึงในเรื่องของ Object Oriented Programming ในภาษา Kotlin นะครับผมแต่ก็เนื่องจากว่า ผมเคยมีตัวที่ผมเคยสอนในภาษา Java แล้วนะครับผมก็เลยเดี๋ยวเราจะมาอธิบายแล้วก็ใช้รูปที่ผมเคยเซฟเอาไว้มาอธิบายก่อนนะครับผมขออภัยด้วยที่ไม่ได้ทำใหม่เนาะเพราะมันใช้เวลาพอสมควรนะครับ ก็ คอนเซปต์ของ Java กับ Kotlin นะครับผม Java เนี่ยมันแบบเป็น full ของ OOP นะครับผม OOP ก็คือ Object Oriented Programming การเขียนโปรแกรมเชิงวัตถุ นะครับส่วนภาษา Kotlin ก็คือว่ามันก็ยังเขียนเป็นในรูปแบบของ Programming Paradigm OOP ได้ แต่ว่า Kotlin เนี่ยก็คือจะมี รูปแบบของ Functional Programming มากขึ้นนะครับ โอเค ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผมวิดีโอนี้จะมาพูดถึง OOP เป็นหลักนะครับ OOP คืออะไรนะครับ OOP ก็คือ Programming Paradigm that use objects นะครับผมมอง object หรือว่าวัตถุต่างๆนะครับดีไซน์ทุกสิ่งทุกอย่างให้มันเป็นวัตถุ นั่นเองนะครับ นี่คือคอนเซปต์ของ Object Oriented Programming การเขียนโปรแกรมเชิงวัตถุ แล้ว Object หรือว่าวัตถุเนี่ยมันคืออะไรนะครับ Object หรือว่าวัตถุในโลกของ OOP เนี่ยนะครับผมก็คือเรียกว่าเป็น core concept เลยก็ได้นะครับผมก็มันอาจจะเปรียบเสมือนเป็น entity ต่างๆ ที่อยู่ในโลกปัจจุบันของเรา แล้วเราเอาเจ้าสิ่งนั้นนะครับผมไปเป็นเชิงของ object ภายในโปรแกรมนะครับผมแล้วภายในตัว object นั้นเนี่ยครับผมจะมี state หรือว่า field แล้วก็มี behavior หรือว่า method นะครับผมโดยที่ว่า state field เนี่ยมันจะเป็น เหมือนเป็น set of attribute นะครับผมไม่ว่าจะเป็น ที่มันเกี่ยวข้องกับตัววัตถุนั้นๆอย่างเช่น มองผมเป็นวัตถุนะครับผมผมชื่อมาร์ทเนาะผมอาจจะเป็น property ที่มีชื่อว่า Mart นะครับเอ้ย property name ที่มี value เป็น Mart อะไรแบบนี้นะครับ ส่วน behavior ก็คืออาจจะเป็น speak นะครับผม speak เนี่ยแต่ละอันก็อาจจะ speak ไม่เหมือนกัน human speak อีกแบบหนึ่ง cat speak แบบอีกแบบหนึ่งเอ่อ dog speak แบบอีกแบบหนึ่งนะครับ เอ๊ะทำไมผมไม่พูดแมวกับหมาไปเลยนะ ก็โอเค ก็ โทษทีนะครับผมพอดีหัวมันแบบประมวลผลสองภาษาไปหน่อยนะครับผมขออภัยด้วยนะ อ่าแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผมอันนี้คือคอนเซปต์ของ OOP นะครับผมการสื่อสารของมันเนี่ยจะสื่อสารกันผ่านทางตัว message ซึ่ง message เนี่ยมันก็อาจจะส่งผ่านทางตัวสิ่งที่เรียกว่า ตัวของเอ่อ behavior หรือว่า method ต่างๆนะครับผมเราจะมีการแลกเปลี่ยนข้อมูลกันผ่านทางตัว message ของวัตถุนั้นๆนั่นเองนะครับ แล้ว คราวนี้เนี่ย ตัวที่เป็นแม่แบบของวัตถุต่างๆนะครับผมเราจะเรียกมันว่า class นะครับ สมมุติว่า object ตัวนั้นนะครับผม object เนี่ยเป็นธนภูมิก็คือเป็นเป็นผมนั่นแหละ มาร์ทนะครับผมแล้วตัว blueprint ของเรานะครับผมตัว class เนี่ยอาจจะเป็น human หรือว่าเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม เป็นอะไรก็ตามแต่นะครับผมก็จะว่ายังไงดี เป็นการออกแบบตัวโปรแกรมแล้วกันนะครับผมก็คือว่าเป็นการมองให้มันเป็นเหมือนแม่แบบของ Object นั้นๆ นั่นเองนะครับ ตัวอย่างที่ผมนำมาภายในรูปนี้ก็คือยกตัวอย่างเป็นรถก็ได้นะครับผม class car นะครับผม class car เนี่ย เราสามารถที่จะเอา car ตัวนี้นะครับผม dump ตัว blueprint ตัวนี้ไปสร้างเป็น Object อื่นๆได้นะครับ ก็อ่ะอันนี้คือแม่แบบ ถ้าเกิดว่าเราเอาไป car A car B car C นะครับ step ในการสร้างตัวนี้นะครับผมเราจะเรียกมันว่า instantiation นะครับ ก็ อันนี้ก็คือเป็นรูปแบบเบื้องต้นนะครับผมที่เป็นคลาสนะ แล้วคราวนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าผมจะเอามาเขียนนะครับผมเขียนเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะสร้างตัวนี้ขึ้นมานะครับผมเป็นแพ็กเกจที่มีชื่อว่า basic basic O O P นั่นแหละนะครับ แล้วก็ผมจะสร้างตัว main ขึ้นมานะครับอ่าคราวนี้อันนี้คือ main ของผมเนาะ main ของผมเป็น basic นะครับ ผมขอสร้างเป็นตัว main ตัวนี้ขึ้นมานะครับผมแล้วหลังจากนั้นเนี่ยผมจะสร้าง object ที่มีชื่อว่า class ขึ้นมานะครับเอ้ยสร้าง class ที่มีชื่อว่า car ขึ้นมานะครับเนี่ยครับผมเราจะมี option ให้เลือกเยอะเลยนะครับผมซึ่งตัวนี้สิ่งที่ผมจะโฟกัสก็คือผมจะโฟกัสเป็นที่ในเรื่องของตัว class นะครับผมก็คือผมจะสร้างเป็น car ขึ้นมานะครับผมซึ่ง car ตัวนี้เนี่ยผมเอ่ออยากจะให้ไอ้เจ้า car ตัวนี้นะครับผมมี property อยู่ทั้งหมด กี่ตัวดี เอาสี แล้วก็เอายี่ห้ออ่าโอเค เอาสีแล้วก็ยี่ห้อนะครับผมก็จะเป็นเอ่อ val นะครับผมแล้วก็แบรนด์ตัวนี้เป็น string นะครับผมอุ้ยแล้วก็อ่าโอเค แล้วก็ val ตัวนี้นะครับผมจะใช้เป็นตัวเอ่อเมื่อกี้มีอะไรบ้างนะ แบรนด์เป็นยี่ห้อ color นะโอเค color นะครับผมอ่ะคราวนี้เนี่ยมันก็จะว่าเราว่าเอ้ยทำไมมันประกาศอย่างนี้ไม่ได้นะครับผมเพราะว่าเราเนี่ย property นะครับผมด้วยความที่ว่ามันเป็น val นะมันจะ reassign ไม่ได้นะครับ เราอ่ะจะต้องมีการสร้างตัวที่เอ่อ instantiation ตัว value ตัวนี้ขึ้นมานะครับผมหรือเราจะใช้สิ่งที่เรียกที่เรียกว่า late init ก็ได้นะครับผมซึ่ง late init เราจะต้องเปลี่ยนเป็นอีกอันหนึ่งนะครับผมก็จะเป็น late init var นะครับผมการใช้ late init var เนี่ยมันจะเป็นการบอกว่า เดี๋ยวตัวเนี้ยมันจะเป็น var นะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะมีการ assign ของมันในเร็วๆนี้นะครับ นี่คือคอนเซปต์เนาะ เพราะฉะนั้นอ่ะตัวนี้ผมอยากจะใช้เป็นตัว val val ผมใช้เป็น val นะครับ ผมใช้เป็น val ปั๊บ โอเค อ่ะ คราวนี้เนี่ยมันก็จะถามหาแล้ว สิ่งที่เราจะต้องทำขึ้นมาก็คือว่าเราจะสร้างมันขึ้นมาเนี่ย มันจะมี method พิเศษนะครับผมที่เป็นใช้ในการสร้างใช้ในการทำ instantiation ก็คือเราจะเรียกมันว่า constructor เนาะก็เราก็พิมพ์เลยนะครับผม constructor ซึ่ง constructor เนี่ยโดยส่วนใหญ่แล้วนะครับผมก็มักจะ align นะครับผมตามที่ตัวที่ตัวที่ property มันมีนะครับผมก็อ่าโอเคผมก็จะ assign ไปนะครับนี่อันนี้นะครับผมแล้วตัวนี้เนื่องจากว่ามันเป็น val เนาะเราก็เป็น private นะครับเอ้ยไม่ใช่ val เนื่องจากว่าเราไม่ได้เอาไปใช้ที่ไหนนะครับผมแล้วในปัจจุบันเนี่ยนะครับผมเรายังไม่ได้ใช้ที่ไหน แต่ว่าเราเนี่ยมีไม่ได้มีตัว access modifier ด้านหน้าเป็น public นะครับผมเพราะฉะนั้นการพูดผิดนะครับ เราไม่ได้มีการ declare ตัว access modifier อย่างเช่น public หรือว่า private นะครับผม และเพราะฉะนั้น by default นะ by default ของตัว Kotlin เนี่ย อะไรที่มันอยู่ under ตัว package เนี่ย มันสามารถที่จะเข้าถึงได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่น car นะครับผม car a อุ้ย ผิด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 ต้องเป็นตัวนี้ ลืมลืม car a นะครับผม car แล้วก็ new car นะครับผม ซึ่งตัวนี้ผมก็จะใส่มีอะไรบ้างอะมีแบรนด์แล้วก็ color เนาะ มีแบรนด์ผมใส่แบรนด์ไปก่อนนะครับ แบรนด์เอาเป็น Toyota นะครับผม มันเขาจะไม่ฟ้องผมใช่ไหม Toyota นะครับผม แล้วก็ color ตัวนี้ผมใช้เป็นตัว silver นะครับ สีเงินนะโอเค อันนี้คือเราก็จะได้ constructor ตัวนี้ขึ้นมานะครับ แล้วถ้าเกิดว่าผมต้องการที่จะให้มันปริ้นนะครับผม print car a brand นะครับผม เห็นไหมมันจะสามารถที่จะ access ได้เลยนะครับผม เพราะว่าผมเนี่ยที่มันแนะนำเมื่อกี้ก็คือว่าเอ้ย ถ้าเกิดว่าเราตั้งเป็น private ก็คือว่ามันไม่ได้มีการ access แต่ถ้าเกิดว่ามันมีการ access แล้วเนี่ย มันก็จะเอาออกไปนั่นเองนะครับผม ซึ่งตัวภาษา Kotlin เนี่ย มันก็จะทำการ implement ตัว getter setter ไว้ให้เราอยู่แล้วเรียบร้อยนะครับผมก็ เราก็สามารถที่จะปรับแต่งมันได้นะ ไม่ใช่ปรับแต่งไม่ได้ นี่แบบนี้นะครับผม อ่าแล้วคราวนี้เนี่ย มันก็จะเตือนอีกอันหนึ่งว่า convert to primary constructor นะครับผม แล้วคราวนี้เนี่ย เขาบอกว่า secondary constructor should be convert to primary one นะครับผม อ่ะ แสดงว่าไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ย มันเป็น secondary นะครับผม แล้วถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะแปลงให้มันเป็น primary constructor เนี่ย มันจะเป็นยังไงนะครับ นี่ อันนี้คือ ข้อดีของภาษา Kotlin นะครับผมว่าถ้าเกิดเราต้องการที่จะทำให้มันเป็น constructor หลักนะครับ เราสามารถที่จะ assign แบบนี้ได้เลยนะครับผมเหมือน Java Record นะครับผม Java Record เนี่ยมันจะเป็นประมาณประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะผมขอลองสร้างขึ้นมานะครับ อันนึง เอ้ย เอา เออแป๊บนึงนะปึ๊บ Java class car record นะครับผม อ่ะ อันนี้คือ record นะ นี่คือ Java record นะครับผมก็ถ้าเกิดว่าผมแปลงตัวนี้มีแบรนด์กับตัว color เนาะ ก็จะเป็น string brand แล้วก็ string color นะครับผมก็ผมเรียกว่าภาษา Java มีแรงบันดาลใจ record มาจาก Kotlin ก็ไม่เชิงนะครับผมผมคิดว่า ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นอย่างนั้นนะ ก็ไอ้เจ้าตัวเนี้ย เราจะเรียกเจ้าสิ่งนี้ว่า primary constructor นะครับ ส่วนตัวนี้ก็คือ secondary constructor ตัวที่เราแบบทำการ custom ตัวเนี้ยนะครับผม ก็คือเป็น secondary constructor นะ โอเค ผมขอ copy ตัวนี้ไว้ก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวให้ตัวนี้เป็น primary constructor แล้ว โอ้ย <coughs> เอาใหม่ปึ๊บ โอเค แล้วก็ผมก็จะแปะตัวนี้เข้าไปแล้วเดี๋ยวจะคอมเมนต์นะครับ นี่ประมาณนี้นะครับผมก็ตัวนี้ก็จะเป็น primary constructor นี่ตัวนี้นะครับผมแล้วเราก็จะได้มี car ตัวนี้มาใช้นะครับผมอ่ะคราวนี้ถ้าเกิดว่าผมตัว Java นะครับผมอย่างที่บอกว่ามันมีสิ่งที่เรียกว่า method นะครับผมไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยมันเป็นตัว property นะ property หรือว่า field ถ้าเกิดว่าจะเป็น method ก็คือผมอยากจะให้สร้าง method ที่เป็นตัวของคลาสนี้ขึ้นมานะครับผมก็จะเป็น fun เป็น show information นะครับอ่ะโอเคปั๊บตัวนี้นะครับผมเวลาเราเอาไปใช้ก็ตัวนี้เนาะเซฟผมแป๊บนึงนะผมเอา car record ออกก่อนมันตาลายนะครับ นี่คือ print line show information ผมก็จะเป็น car a dot show information นะครับไปเนี่ยครับ ประมาณนี้นะ แล้วคราวนี้เนี่ย ด้วยความที่ว่าไอ้เจ้าตัวคอนเซปต์ของอ่าจะว่ายังไงดีคอนเซปต์ของตัวคลาสที่ถ้าสมมุติว่าเราอะเป็นคลาสที่มันไม่ได้มีกะมีในเรื่องของการที่จะว่ายังไงดีอะไม่ได้แบบมีในเรื่องของการสืบทอดมากนักนะครับผมภาษา Kotlin เนี่ยมีบางสิ่งบางอย่างให้กับเรานะครับผมก็คือสิ่งที่เรียกว่า Data Class นะครับตัว Data Class เนี่ยมันจะเป็นตัวที่ เพียงแค่เก็บ Data แล้วก็หลาย ๆ อย่างก็จะทำการ implement ให้เรา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำ hash code อะไรพวกนี้ไว้ให้เราเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือตัวนี้ data class ซึ่งตัวนี้เนี่ยผมอยากจะอลองใช้เป็นอะไรดีแป๊บนึงนะ ตัวนี้เป็น car แล้วเนาะ data class data class data class เอาเป็น post ละกันนะ สมมติว่าเป็น post นะครับอ่า post message ละกัน post message เนาะ post message เนี่ย ตัวนี้เราจะเห็นว่า keyword นะครับผมจะอ่าจะมีสิ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมาก็คือคำว่า data นะครับ นี่ตัวนี้นะครับผม อันนี้คือเป็นรูปแบบของ class ธรรมดานะ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัว data class นะครับ data class เนี่ยก็เนี่ยเราสามารถจะล้อตัวนี้มาได้เลยนะครับผมก็จะเป็น wow เออ wow แล้วก็ตัวนี้จะเป็นอะไรดี message นะครับ แล้วก็อันแรกผมอยากจะใช้เป็น ไอ ดี เหลือเกินเอ่อ wow ไอ ดี นะ ผมลองแล้วกันนะครับ นี่ตัวนี้นะครับผมถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่า เอ้ย เราต้องการที่จะให้ไอ้เจ้าตัว class ตรงเนี้ยนะครับผมในภาษา Kotlin เป็นในรูปแบบของเชิงข้อมูลต่างๆ represent ในการทำ ดี ที โอ Data Transfer Object หรือว่าอะไรต่างๆที่ไม่ได้มีเรื่องของการใช้ class ตัวเนี้ย เราสามารถที่จะใช้เป็น data class ได้นะครับผม แล้วถ้าถามว่า data class เนี่ยมันทำ method ได้ไหม ทำได้เหมือนกันนะครับผม เพียงแต่ว่าวิธีการเบื้องหลังของมันเนี่ยจะทำงานต่างกันนะครับผม เดี๋ยวทำให้ดูนะครับ ตัวนี้ผมจะใช้เป็นตัว post detail นะครับปึ๊บ อ่ะเหมือนเดิมนะครับผม print line post detail ไป เรามาลองดูกันนะครับ post message นะครับผม post message เนี่ย ตัวนี้ก็จะมี ไอ ดี แล้วก็ long message ใช่ไหมครับ อ่า คราวนี้เนี่ย ภาษา Kotlin นะครับผม ข้อดีของมันก็คือมี name argument นะครับผม ก็คือว่าเราอะสามารถที่จะระบุได้ ไม่จำเป็นจะต้องเอาแบบไหลตามนี้นะ brand หรือว่า color เราสามารถที่จะระบุได้ว่าเราต้องการจะเอาถ้าเราจะเอาค่าตัวนี้ไปใส่ไปในที่ตัวแปรอะไรนะครับ ตัวอย่างเช่น message ตัวนี้นะครับผมต้องการที่จะใช้เป็นตัว hello world นะครับ แล้วก็ไอ้เจ้าตัวนี้นะครับผม ไอ ดี นะครับผม ไอ ดี เนี่ยผมอยากจะใช้เป็น หนึ่ง นะ นี่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ post a แล้วก็ post detail เรามาลองรันดูกันนะครับ นี่ตัวนี้นะครับผมเราจะเห็นว่าเราเป็น show information แล้วก็ show post detail นะครับผมตามที่เราเขียนเอาไว้นะครับ ก็เราจะเห็นว่าหลาย ๆ อย่างเนี่ยก็จะคล้าย ๆ กับของภาษา Java เพียงแต่ว่าลูกเล่นมาจะเยอะมากขึ้น สิ่งที่ใช้กันบ่อยๆก็คือตัว name argument ตัวนี้แหละนะครับ แล้วคราวนี้ไอ้ class กับ post เนี่ยมันต่างกันยังไงนะครับ เพราะฉะนั้นผมอยากจะ print ไอ้ตัวนี้ของมันเองนะ print มันเองเลยนะครับ แล้วก็อันนึงคือ print post a เนี่ยครับ เราจะเห็นความแตกต่างของมันชัดเจน ชัดเจนแบบชัดเลยนะครับผมก็คือว่าตัวที่เป็น data class นะครับ มันได้ทำการ implement toString แล้วก็พวกที่เรื่องของการทำจะว่ายังไงดีที่เกี่ยวข้องกับ Data ไว้ให้เราเรียบร้อยแล้วนะครับ ในขณะที่ตัว class ธรรมดาเนี่ย เราไม่ได้ทำการ implement เอาไว้นะครับผม แล้วก็จะเป็นการ return ตัว object reference ขึ้นมาให้นะครับผมอ่ะคราวนี้ถ้าเกิดว่าเราอยากจะ custom เองทำยังไงนะครับ ก็จะเป็น ยังไงนะ override มีอะไรบ้าง นี่ override toString นะครับ ก็เราก็ custom เองนะครับผม ซึ่งซึ่งตัวนี้เนี่ยมันทำให้เราแล้วนะครับ ก็อ่ะคราวนี้ผม ไหนดูซิ ถ้าเกิดว่าเรา toString ตัวนี้มันก็จะอันนี้อ่ะผม custom toString ด้วยตัวเองนะครับ อ่ะแบบนี้นะปึ๊บ นี่ก็จะเป็นดังนี้นะครับผม อันนี้คือตัวอย่างว่า อ่ะนี่คือความแตกต่างระหว่าง Object ธรรมดา แล้วก็ตัวอ่าจะว่ายังไงดี ตัว Data Class นั่นเองนะครับ อ่ะโอเค น่าจะวิดีโอนี้น่าจะประมาณนี้ก่อนนะครับผม แล้วเดี๋ยวผมจะทำในวิดีโอถัดๆไปนะที่เป็นเรื่องของการทำ Interface Encapsulation นะ ก็วิดีโอนี้ประมาณนี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้า ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ